วันนี้ Digital Wallet ไม่ไม่ได้เข้านะคะ มันยังอยู่ในเรื่องของการวน ความเห็น คือตอนนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง มันมีปัจจัยแทรกเข้ามาในเรื่องของเอ่อทั้ง tariff เองทั้งทั้งเรื่องของภาษีเอง ถ้าความเห็นครบแล้วเป็นยังไงต่อ มันถึงจะไปกำหนดได้ว่าเลื่อนหรือไม่เลื่อน แต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ยังเป็นวันเดิมอยู่อะไรอยู่ แต่ว่าต้องเอา ข้อมูลให้ครบก่อนนะคะ ถึงจะแจ้งได้ วันนี้ Digital Wallet ไม่ไม่ได้เข้านะคะ มันยังอยู่ในเรื่องของการวน ความเห็นนะคะ เพราะว่าจริงก็มีในเรื่องของสถานการณ์เศรษฐกิจโลก ที่ที่เปลี่ยนแปลงไป เพราะฉะนั้นเนี่ยทางหน่วยงานหลายๆอันไม่ว่าจะเป็นสภาพัฒน์เองเป็นแบงก์ชาติเองเนี่ยก็เริ่ม มีความคิดเห็นเข้ามา ซึ่งแน่นอนเราต้องรับฟังอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าจริงแล้วยังไงก็ตามเนี่ย ความตั้งใจของเอ่อเรื่องของ Digital Wallet การกระตุ้นเศรษฐกิจ มันก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีปัจจัยแทรกเข้ามาเนี่ยเราต้องดูว่าอะไรบ้างที่จะเป็นปัจจัยในการสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็รับฟังความคิดเห็นจากจากผู้รู้ทุกๆหน่วยงาน เรายังไม่ได้มีมติเรื่องจะยกเลิกใดๆนะคะ แต่ว่าอยู่ในช่วงรับฟังความคิดเห็นก็คือต้องฟังให้ให้ให้ครบก่อน ว่า ความจำเป็นมีมากน้อยแค่ไหนในเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็เงินเงินก้อนนี้เนี่ยสามารถจะทำอะไรที่เกิดประโยชน์สูงประโยชน์สูงสุดต่อคนทั้งประเทศ อันนี้คือเป้าหมายที่สำคัญที่สุด นะคะ เราต้องมองไปที่เป้าหมายว่า ทำเพื่ออะไร ทำเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูว่าสุดท้ายแล้วเวียนความเห็นทั้งหมดเนี่ยออกมาว่ายังไงนะคะ อันนี้มันไม่สามารถไม่สามารถเป็นฝ่ายบริหารฝ่ายเดียวได้ที่ว่าเราตัดสินใจแล้วโกได้เลย มันต้องมันต้องดู
แสดงตอนนี้คือยังไม่ได้รับประกันว่าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนะแต่ถ้าเฟสสามเฟสสี่จะเดินหน้าต่อใช่ไหมครับ
เรื่องนี้ประกอบด้วย คือตอนนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ สิ่งที่ทำอยู่ก็คือเรารับฟังความคิดเห็นอยู่ค่ะ
แล้วถ้าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาไม่เห็นด้วยครับ
แล้วแล้วเฟสสามก็คือยังชะลอไปก่อนไหมคะ หรือว่าการจ่ายเงินเฟสสามยังชะลอไปก่อน หรือว่ายังจะเป็นไปตามกำหนดการจ่ายเงินเดิมคะ
อันนี้เนี่ยเรายังฟังความคิดเห็นไม่ครบ เพราะมันมีมันมีปัจจัยแทรกเข้ามา ในเรื่องของเอ่อทั้ง tariff เองทั้งทั้งเรื่องของภาษีเอง มันมีเข้ามาปุ๊บเนี่ยต้องรอก่อนว่าถ้าความเห็นครบแล้วเป็นยังไงต่อ มันถึงจะไปกำหนดได้ว่าเลื่อนหรือไม่เลื่อน แต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ยังเป็นวันเดิมอยู่อะไรอยู่ แต่ว่าต้องเอา ข้อมูลให้ครบก่อนนะคะ ถึงจะแจ้งได้ เพราะอย่างนี้ถ้าจะให้แบบพูดเป็นรับปากว่าอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ยมันมันไม่ได้เพราะว่าเราก็บอกแล้วว่ากำลังรอความคิดเห็นอยู่ เราเรามีกำหนดของจากสหรัฐอยู่แล้ว เก้าสิบ วันนะคะ เราไม่หลุดกรอบนี้แน่นอน แต่ว่าในการดีลลับต่างๆ หรือว่า <laughs> คำว่าดีลลับทำไมมันดู แต่ว่ามันก็ในการคุยใน detail เนี่ยค่ะ เราก็ทำอย่างต่อเนื่องนะคะ ท่านรองพิชัยก็ดูเรื่องนี้อยู่นะคะ แล้วก็มีการอัปเดตกันเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ มันต้องมีในส่วนที่เปิดเผยได้นะคะ และยังไม่เปิดเผย มันไม่มีทั้งหมดที่จะเป็นความลับทั้งหมดอยู่แล้วค่ะ เราก็ต้องดู timing ด้วยว่ามันควรจะดูเวลาด้วยว่าเราควรจะปล่อยในหัวข้อต่างๆเนี่ยช่วงไหน นะคะ เพราะว่าเราก็ต้อง เอ่อเขาเรียกว่าอะไรบอกหรืออธิบายในช่วงที่เราเกิดประโยชน์สูงสุดให้ประเทศด้วยนะคะไม่ใช่ว่าถึงเวลาก็คือบอกเลยหรือว่าปิดเลยมัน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 ทำไม่ได้อยู่แล้วสิ่งที่เพิ่มเติมเราเอามาเพิ่มเติมนะคะซึ่งก็ได้คุยกันไปแล้วก็คิดว่าน่าน่าจะครอบคลุมแล้วในสิ่งที่ประเทศไทยจะจะคุยกับสหรัฐนะคะแล้วเขาก็มีกรอบในเรื่องของเก้าสิบวันซึ่งตอนนี้เองถ้าเราดูสถานการณ์หรือดูความเคลื่อนไหวของทางนั้นเนี่ยเขาก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆเช่นกันนะคะในเรื่องของแต่ละประเทศเองหรือว่า ความคิดใหม่ๆหรืออะไรออกมาเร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 ารอรอดูแล้วก็ปรับกับแผนเราอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ